ไลฟ์หรือยังเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดครั้งแรก คนดูมั้ยเนาะ สวัสดีค่ะ เพิ่งจะหัดลองไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่า เป็นยังไง ใครเคยไลฟ์สดบ่อยๆก็แนะนำได้นะจ๊ะ เห็นไหมคะ ขออนุญาตอ่านรู้สึกว่าสัญญาณไม่ค่อยดี ค่ะ ก็คือใช้ Wi-Fi อยู่ของผู้บ่าวพื้นบ้านอยู่นะคะ แบบว่า เน็ตมันหมด อินเทอร์เน็ตมันหมดนะคะ คือว่าใช้เพิ่งจะทดลองใช้นะคะ ว่า เรายังไม่ถึง หนึ่งพัน ซับเราจะไลฟ์สดได้หรือเปล่า อันนี้ไลฟ์ในหลังบ้านนะคะ ใน Google Chrome ก็ยังมือใหม่อยู่ ยังไม่ได้คล่อง ทักทายแล้วนะคะ ใครที่เห็นคลิปเห็น ตอนนี้อยู่บ้านค่ะ อากาศก็หนาว เย็นน้อยหนึ่ง ไม่ถึงกับหนาวเนาะ ตัวหนังสือตัวเล็กมากเลย สวยครับ ขอบคุณค่ะ ไม่สวยแล้วค่ะ ตัวจริงแบบว่าใน เขาเรียกอะไรอะ ใน อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเนาะ แต่ว่า ในกล้องมันก็จะมีแอปเนาะ แอปมันทำให้เรา แบบว่าดูดี ตัวจริงก็ไม่สวยหรอกค่ะ ขี้เหร่ กินข้าวกันหรือยังคะ สิบเอ็ดโมงแล้วก็จะเที่ยงกันแล้วนะคะ สำหรับฝนก็เพิ่งจะกินข้าวไปเมื่อตอนประมาณเก้าโมงกว่าๆนี่ก็ยังไม่ค่อยหิวค่ะ คือใครที่ยังไม่ครบ หนึ่งพัน ซับ ใช้ ใช้การไลฟ์สดใน ในไอหลังบ้านก็คือใช้ได้นะคะ สาม สามสิบปีเดียว อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เราอย่าไป บางคนอายุไม่ถึงสามสิบปี แต่ว่าหน้าไป หน้าไปก่อนวัยก็มีนะคะ อยู่ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเอง ใช่ไหมคะ ตอนนี้มีคนดูอยู่สองคน ในการไลฟ์ครั้งแรกก็ถือว่า ก็โอเคนะคะ ก็ยังไม่ค่อยชินนะคะ บอกครั้งแรก แต่ว่าก็จะพยายามมีครั้งต่อๆไปเนาะ เวลาเราไปนู่นมานี่ เผื่อว่าเราไม่มีเวลาทำคลิป น้ำฝนก็จะมาไลฟ์เนาะ ตอนนี้ฝนก็อยู่บ้านนะคะ อยู่กับผู้บ่าวพื้นบ้านนะ ผู้บ่าวพื้นบ้านยังนอนเล่น ยังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ อะไรนะคะ รัก Fc นะคะ คนสวย รักกันนานๆ โอ้ขอบคุณค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ตัวหนังสือก็เล็กมากเลย ไลฟ์ตอนนี้ไลฟ์อยู่ในโทรศัพท์ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ หรือไม่ก็ฝากเข้าไปกดติดตามในเพจด้วยนะคะ เพจ Fc น้ำฝนค่ะ เพิ่งจะเริ่มทำเพจนะคะ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มทำช่องได้ทำอย่างจริงๆจังได้ประมาณ ประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วอะค่ะ ตอนนี้ก็ยังหาตัวตนไม่ค่อยเจอ แต่ว่าเราก็ทำเกี่ยวกับ ทุกอย่างที่เราทำได้เนาะแล้วก็ ยังหาตัวตนไม่เจอว่าเราจะทำแนวไหน อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำงานประจำด้วย เราก็บางทีเราเวลาทำคลิปเราก็จะน้อยเนาะ ค่ะสำหรับพรุ่งนี้สำหรับไลฟ์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเดี๋ยวน้ำฝนจะค่อย มาพูดใหม่ ไลฟ์แรกลองกล้องลองลองไลฟ์สดในหลังบ้านดู เดี๋ยวน้ำฝนจะจะทำคลิป ว่าไลฟ์สดหลังบ้านยังไงนะคะ สำหรับ ไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ